ไอ้เหี้ยกูอยู่โรงเรียน
กดว่า killer เอาตาแข็งมา
ไม่อยู่โรงเรียน <chuckles>
เขาน่าจะเปลี่ยนไม่ทัน
ห้องวี
ปัด
ห้องวีโรงเรียนนะ
โอ้โฮ อ๋อ โดน
ตัวไรอะ
พี่มาบ้านสองพี่มาบ้านสองชั้นแล้วนะ
โดรนโดรน
ตัวโดรน
โดรน
เจโดรนน่ะเหรอ
เขาอยู่อยู่ อยู่ เอ่อ
วิปั่นเครื่องแตก
ไอ้ปั่นเตะ
ฟังปั่นเครื่องแตก
มาแล้วมันมาแล้ว พี่ขึ้นแบงค์บนแล้ว
ฟัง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 มาฟังว่าฟังอ่าบานนี้บานนี้ถูกแล้วถูกแล้ว
โอเค
ปั่นให้ก่อนสักเครื่อง
เอ้ยโอ้โห
อะไรวะน่า
เหี้ย มันเห็นพี่พอดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเอ้ยเอ้
เออเอาดิ
ยไอ้เหี้ยแล้วกูล่วง
เอาดิ
โอ้โหแล้วกูล่วงพอดี
จังหวะนี้จังหวะเลย
ได้อยู่ได้อยู่อยู่ตู้ยังอยู่ตู้ยังกำลังขึ้นไปบน
ออกแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วพี่ออกมาแล้ว
กำลังขึ้นไปบน
เดี๋ยว
มันรีโคฟ
ขึ้นไปบนแล้ว
มันต้องรีโคฟพี่ จุกไปก่อนจุกไปก่อน
ว่าบอดนานบอดนาน บอกเลยบอดนาน โอ้แล้วอยู่กับกูด้วย เออแถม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 
<chuckles>
ว่าบอด <laughs>
ไปโรงเรียนแล้วไปโรงเรียนแล้ว
บอดนานบอกเลย ใครยังอยู่บ้านสองชั้นปะ
เฮ้ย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 
ไปว่าเต่าไปว่าเต่า
มีใครอยู่บ้านสองชั้นปะ
เอ่อฟางกำลังไป
ไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่
ไม่ได้อยู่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 
อยู่บ้านใต้ดิน อยู่บ้านใต้ดิน
อยู่ได้อยู่ได้อยู่พี่หน่อยอยู่พี่หน่อย บอกเลยบอดนานเมื่อกี้เนี่ย
<chuckles>
มันหนีเลยอ่ะ
<laughs> ไม่เอาเลย
เมาไปเลย เมาแสง
เมื่อกี้มันเหมือนว่ามันเหมือนว่าจะรู้นะ
เฮ้ยพี่มันกลับมาพี่มันกลับมามันกลับมามันกลับมา
เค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 
กลับมาพี่มันกลับมา
โอ้ยโดนหนึ่งที เออ
มีไอ้นี่ด้วยอะ
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะมันหาอยู่
เชี่ยเอ้ย
ไม่เห็น
โอ้โฮ มัน เนี่ย โดรนมันขึ้น
ต้องโดนละต้องโดนละ
กลับมาอยู่พี่กลับมาอยู่พี่เน็ตแม่เน็ตมา ทันไหมไม่ทันตูดแหกกู
อืม
แนทแนทมันวิ่งไปทางนั้นแนทกลับมาแนทกลับมา
ฮะฮะ
มาเลยมาเลยมาเลย
เรียบร้อย
เอาเปล่าเอาเปล่า
เขาไปไหนวะ
เมื่อกี้แนทวิ่งไปขนานมันอะ
เอาเบ้ามันเอาเบ้ามันเอาเบ้า
มาช่วยเฮียแล้ว วิ่งกลับมาทันที
พี่โอ้โหเรียบร้อยแนทเข้าตู้ยังแนทเข้าตู้ยัง
บนบนบนตู้บนตู้บน
โอ้ยกำลังจะลวกตู้ไหนตู้บนตู้ไหน
บนบนเอ่อ อะไร
อุ้ย
อุ้ยอยู่แต่อยู่แต่อยู่แต่
เปิดเอ้า เออแค่นั้นแหละส่งตาเลย
ลุ้นลุ้นลุ้น
เออแล้วกูนี่ไงกูยังอยู่ เอาหาไม่ดีไม่เจอกูหรอก อ้าวนี่ไง ไม่ทันเข้าตูดแนท
อุ้ย
สองอันก็ไม่ทันละ
หายแล้ว ติดปอดกำบัง
ทุบเครื่อง ฮิวได้ข้างบนน่ะ
แป๊บหนึ่งพี่มันมาปะ
พ้นปั่นไป
<laughs>
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
พี่ล่อไว้พี่ล่อไว้พี่ล่อไว้
Heart Generator
มาแล้วผ่านตู้ผ่านตู้
เต้
เออสวย ดึงด้วยดึงได้เลย
ได้เลยครับได้เลยครับเฮ้ยพี่แดนมันมาเออ
มันลงมา
สองพี่สอง
ไป
สวยไป วู้
ได้ป่ะ
ได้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 หลุดหลุดหลุด
ตู้ล่างตู้ล่างตู้ล่างห้องครัว
เฉย เอ้าตู้นี้ล่ะ
เฮีย
มันไปแล้วมันไปแล้วหิวหน่อยหิวหน่อย
ไหนตู้ไหนตู้ไหน มันมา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 
ทำไมเสียงใกล้จังอะ
ฟังอยู่ข้างบนนะอยู่ข้างบนนะ
นี่ไงล่ะ
เอา ขึ้นไปตอนไหนวะ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน วิ่ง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 
เปิดตู้หลอกเปิดตู้หลอกล่างเปิดตู้หลอกล่าง ขึ้นมาบนได้ขึ้นมาบนได้อยู่บน
ลงล่างแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปพี่อยู่อ่ะ
ตู้ล่างตู้เดิมตู้ล่างตู้เดิม
ไม่เจอ
แป้ม พี่วนมา
บอดไปบอดมันบอดอยู่ตู้ล่างใช่ไหม
ตู้ล่างตู้ล่างตู้ล่าง
อยู่อยู่ตู้
มามันออกไปนอกบ้าน
วนมาได้วนมาได้ตู้บนก็อยู่อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่อยู่ในบ้านมันไม่อยู่ในบ้าน
เขาออกไปเขาออกไปข้างนอกอยู่หลังบ้าน
นี่อยู่ตู้นี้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 
เอ้าโอเค
ไปแล้วอยู่หน้าบ้านแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ พี่ต้อง recharge ไฟฉายพี่ต้อง recharge ไฟฉาย
หาไม่เจอ
เออศพ เฮ้ยพี่ติดพี่พี่ติดอยู่พี่ไปไม่ได้ต้องไปในตู้ล่าง
ตู้ล่างได้ไหม ตู้ล่างได้ไหม
ตัวไหนพี่ตัวไหน
ตู้ล่าง
ตัวนี้ป่ะ
เออ เขาอยู่ไหนวะ
พี่รีไฟฉายอยู่เอ้ยข้างบนได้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 
มาแล้วมาแล้ว กลับขึ้นไปเขาเขากลับขึ้นไป
เขากลับขึ้นไปพี่
ข้างบนได้ข้างบนอยู่พี่อยู่พี่อยู่ พี่อยู่ตู้บน
มันไม่ยอมขึ้น
มันไม่ยอมไป
เออโดน บอด
หิวไหม
บอดบอดไปแล้ว
มา ไปไหนแล้ว
กาจะขึ้น
พี่พี่ต้องออกมาเฮ้ยมาแล้ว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 
มันไปไหนอ่ะ
บอดอีกแล้วอาจู
ออกมาออกมา
ตามตูดน้อง
ออกมา
อุ๊ย
เอา
<chuckles>
งอนอ่ะเหมือนผีงอนอ่ะ
<chuckles>
มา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 เข้ามา
มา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 
มาแล้วมาแล้ว
เข้ามาเ
มาแล้ว
ไปโรงเรียนไปโรงเรียน
ข้ามาเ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 ข้ามาไปไปไปเข้าไปโรงเรียนแล้ว
มานี่ มานี่มานี่
เข้ามาในโรงเรียนเข้ามาในโรงเรียน
โรงเรียนโรงเรียน
โรงเรียนของเราได้อยู่คุณครูใจดีทุกคนเลย
ข้างล่าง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 
เปิดไฟเรียก
มันไม่มามันไม่เข้าอ่ะ
<chuckles>
ปิดเครื่องไหมวะ
มาทืบเครื่องแล้วไป
ผีงอนผีงอนผีงอน อุ้ยเชี่ยมาแล้ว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 ฮัลโหลทุกคนโรงเรียนโรงเรียนโรงเรียนข้างล่างโรงเรียนข้างล่างโรงเรียน
อยู่ไหน
ยังยังไม่ลงยังไม่ลงกำลังลง อ้าวเจอผี ย่าแล้ว
พี่อยู่ตู้รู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 
เขาไม่ได้เขาไม่ได้
ตู้รูข้างบน พี่อยู่ตู้รูบนพี่อยู่ตู้รูบน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
นั่นแหละพี่อยู่ตรงตู้รูอยู่บน นั่นแหละพี่อยู่ตู้ทางนี้แหละ
เขาอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ
ถูกแล้วฟัง
อ่าพี่แนทพี่แนทล้มเลย
เอาล้ม
ไปไปไอ้นี่ก่อน
ฮิวฮิวฮิว
มันไม่ทื่อประตูมันไม่ทื่อประตู
ใช่มันไม่ทื่อประตูอ่ะพี่
วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาข้างในเลยก็ได้
เขาไม่ได้ พาไปบ้านเล็กไอ้บ้านสองชั้นอีกแล้ว ยังไม่เข็ดทีนะ
แสดงว่าเขาชอบ
เหลือสองเครื่องเหรอมีเครื่องบ้านไหน
เครื่องหน้าบ้านสองชั้นไงยังไม่เสร็จเลย
เครื่องนั้นปั่นไม่เสร็จสักที
เฮ้ยเข้ามาโรงเรียนเข้ามาโรงเรียนเข้ามาโรงเรียน เขาอยู่ในโรงเรียนเขาอยู่ในโรงเรียน
เขามาโรงเรียนเขาตามไปเขาตามไปเขาตามฟางไป
เขาไล่ เขาไล่ฟังเขาไล่ฟังเขาไล่ฟัง
บนช่วยได้ช่วยบน
กำลัง โอ้โฮ มันเปิดไอ้นี่ไว้อะ เอ่อ
ช่วยได้ต้องช่วยก่อน
ช่วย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 ด้วยช่วยได้ไหม
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ช่วยได้ไหม
มาแล้วมาแล้ว
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เอ้ยเขาเห็นเขาเห็นพี่มาแล้ว พี่มาแล้ว เออสวย พี่อยู่ตู้บอลพี่อยู่ตู้บอล
เขาไล่พี่เขาไล่พี่
ตู้บอลหน้าบันไดตู้บอลหน้าบันได
เขาไล่เออ
แป๊บนึงแป๊บนึงขอผีวนแป๊บ
ว้ายเหี้ย
อุ้ย
เอ้ย
หลอกหลอก
แม่งหลอกหลอก
ไอ้
เอ
ไอ้ได้
อ
เกือบเปิดแล้วเมื่อกี้
ใช่ อุ้ยลงๆเลยพี่ลงๆเลย สวยไปแล้ว
คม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 
แป๊บนึงนะทุกคนห้าสิบ
ครับ
อ่ะ
โอ้โห
ฆาตกรฟาร์มเครื่อง เอาตัว
เฮีย เสียงร้องดังจัด
เธอเสียงดังนะ KONGFANG เธอร้องเสียงดัง
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลยจบละเกมนี้ ร้องเสียงดังมาก